สวัสดี เราคือสภาอาร์ทูเลียน และเรายินดีที่ได้เชื่อมต่อกับทุกท่าน ช่วงเวลานี้ พวกเราร่วมมือกับสิ่งมีชีวิตและกลุ่มต่างๆมากมาย เพื่อวางกลยุทธ์ที่จะช่วยเหลือมนุษยชาติในขั้นต่อไป เราสังเกตเห็นแนวโน้มบนโลกใบนี้ และเรารู้ว่าผู้คนจำนวนมากขึ้นกำลังรับรู้ข้อมูลว่าไม่มีสิ่งใดจริง ทุกสิ่งที่คุณประสบเป็นภาพลวงตา เป็นเพียงการจำลอง และในขณะที่สิ่งนี้อาจนำความสบายใจมาสู่ ผู้ที่เคยเชื่อว่าพวกเขามีหน้าที่รับผิดชอบในการแก้ไขโลกที่พังทลาย แต่ก็มีคนอื่นๆที่ไม่ต้องการและไม่เป็นประโยชน์กับข้อมูลนี้ ให้เราช่วยคุณช่วยเหลือตัวเองในตอนนี้ ในขณะที่เรายังคงพิจารณาว่าจะส่งพลังงานใดให้คุณต่อไป เพื่อช่วยคุณจากความสิ้นหวังที่เกิดขึ้นรอบๆทฤษฎีการจำลอง คุณมีภาพยนตร์ชุดชื่อ The Matrix และในภาพยนตร์เหล่านั้นจะต้องมีวายร้าย และตัวร้ายเพื่อทำให้ตัวเอกมีสิ่งที่จะต้องต่อสู้ด้วย ดังนั้นหลายคนจึงนำสิ่งที่เป็นจริงจากภาพยนตร์เรื่องนั้นมาใช้เพื่อเชื่อว่าบางสิ่งภายนอกตัวพวกเขาเป็นวายร้ายในเรื่องราวของพวกเขา คุณไม่ได้อยู่บนโลกเพื่อเป็นอาหารของปัญญาประดิษฐ์ หรือสิ่งมีชีวิตอื่นใด คุณเป็นผู้สร้างการจำลอง เพราะมีมากกว่าหนึ่ง และคุณเป็นผู้ได้รับประโยชน์จากการสร้างสรรค์ของคุณทุกส่วน ดังนั้นได้โปรดละทิ้งความคิดนั้นในตอนนี้ ที่บอกว่าคนอื่นเป็นผู้กำหนดสิ่งที่คุณจะได้สัมผัสต่อไป มีเพียงคุณ และมีเพียงแหล่งกำเนิด ซอส และทุกสิ่งทุกอย่างคือการสร้างสรรค์ของคุณ เพื่อให้คุณมีโอกาสได้รับประสบการณ์ที่จะช่วยให้คุณเติบโต และนี่เป็นเรื่องจริงสำหรับคนอื่นๆ ทุกคนในความเป็นจริงที่เป็นภาพลวงตาของคุณตอนนี้ นั่นหมายความว่า ไม่มีอะไรสำคัญ และไม่มีอะไรจริงหรือ ไม่ใช่ ความรู้สึกของคุณสำคัญ และประสบการณ์ความรู้สึกของคุณเป็นของจริง ความคิดของคุณสำคัญ ความคิดของคุณสร้างและคุณสามารถตัดสินใจได้ว่า คุณกำลังสร้างอะไรต่อไปเพื่อตัวคุณเองและผู้อื่น คุณมีไว้เพื่อใช้พลังงานของคุณอย่างมีประสิทธิภาพ หากความรู้ทั้งหมด ไม่ได้นำคุณไปสู่ข้อสรุปว่า คุณสามารถสร้างแบบจำลองใดก็ได้ที่คุณต้องการสร้างได้แสดงว่า มันไม่ได้ให้บริการแก่คุณ และคุณไม่จำเป็นต้องให้ความสนใจกับมัน ทุกสิ่งคือ และ คุณจะได้สัมผัสแง่มุมใดก็ตามของ all that is ทั้งหมดที่เป็น ที่คุณต้องการสัมผัสอย่างแท้จริง ตอนนี้ เราต้องการให้คุณตระหนักว่าคุณคือจิตวิญญาณของคุณจริงๆ จิตวิญญาณของคุณไม่ใช่ผู้เชิดหุ่นเช่นกัน นั่นคือ คุณตัดสินใจว่าคุณต้องการมาเกิด มาในความเป็นจริงที่คุณจะมีข้อบกพร่องบางอย่าง ความท้าทายที่แน่นอน และสิ่งต่างๆที่คุณรู้ว่าจะเป็นประสบการณ์ ที่กระทบกระเทือนจิตใจสำหรับคุณ เพราะคุณชอบความท้าทาย ดังนั้น เมื่อคุณในร่างกายนี้ที่คุณสร้างทำเป็นว่าเป็นตัวตนที่แท้จริงของคุณ ตัดสินใจว่าคุณไม่ชอบความท้าทาย ใช่ คุณไม่ได้สอดคล้องกับตัวตนที่แท้จริงของคุณ และมันเป็นเรื่องท้าทายที่จะสร้างประสบการณ์ที่คุณต้องการ แต่ก็สนุกเช่นกัน แต่มันก็ นำคุณขึ้นมาสู่จิตวิญญาณของคุณ ร่างกายของคุณที่สร้างขึ้นโดยจิตวิญญาณของคุณ คุณกำลังเรียกพลังงานต้นกำเนิด Source Energy มากขึ้น และคุณจะได้ใช้ชีวิตในฐานะสิ่งมีชีวิตที่เป็นการรวมตัวกันของกายภาพและ Physical และพลังสร้างสรรค์ที่คุณมีนั้น สนุกเมื่อถูกนำไปใช้ เมื่อมันถูกกลัว เมื่อมันถูกระงับ เมื่อมันถูกเพิกเฉย นั่นคือตอนที่คุณหยุดเพลิดเพลินกับการสร้างสรรค์นี้ และนั่น คือตอนที่คุณสั่นกำปั้นไปที่สวรรค์และบอกทุกคนที่ฟังว่า คุณแค่ต้องการออกจากภาพลวงตา ดังนั้น เล่นเกมให้สนุก เพราะคุณตัดสินใจว่า นี่คือเกมที่คุณอยากเล่นในบางจุด และคุณสามารถตัดสินใจต่อไป และสอดคล้องกับความจริงของตัวตนที่แท้จริงของคุณ และคุณสามารถใช้ชีวิตที่เป็นสุขได้ ของการร่วมสร้างสรรค์ เราคือสภาอาร์คทูเรียน และเรามีความสุข ที่ได้เชื่อมต่อกับคุณ Channel โดย Daniel Scranton จิต Oneness แปลและเรียบเรียง